ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง มาเบิ่งอุปกรณ์ดักปลาครับพี่น้อง นะครับ เป็นลักษณะ มุ้งเขียวครับพี่น้องนะครับ เอามาตัดเย็บ ให้เป็นลักษณะ คล้ายๆลอบครับพี่น้องนะครับ นะครับ เอามาดัก ลำน้ำพี่น้องนะครับลำน้ำห้องห้วยบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง นะครับ ดัก จับปลานะครับ สัตว์น้ำที่ได้ก็ที่เป็น ปลานะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นปลาเป็นกุ้งนะครับ พี่น้องนี่ที่เข้าไปอยู่ใน ลอบครับพี่น้องนะครับ ดักขวางลำน้ำได้พี่น้องเด้อนะครับ ปิดช่อง นะครับพี่น้อง นะครับ นะครับ จะเป็นลักษณะลอบสำเร็จรูปครับพี่น้องนะครับ มันจะมีช่องปลาเข้าบริเวณ ทางเข้าพี่น้องนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดหม่องดักจับเอาไว้ครับพี่น้องนะครับนี่ครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็สิมีหลักได้พี่น้องเด้อสิมีหลัก นะครับ หลักเสียบเอาไว้ครับ นะครับ ข้างหน้าสองหลักข้างหลังสองหลักพี่น้องนะครับนี่นะครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ สำหรับจุดดักหมองนี้ก็คือ นะครับ ทั้งหมด หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังห้าหลังครับพี่น้องนะครับพี่น้องนะครับ เป็น ลอบสำเร็จรูปได้พี่น้องเด้อนะครับ สามารถหาซื้อได้นำท้องตลาดครับพี่น้องนะครับ ลอบสำเร็จรูปครับพี่น้องนะครับ หลักการนี่คือเฮากับที่มาใส่ไว้แล้วก็มายามเช้าแลงได้พี่น้องเด้อนะครับที่ยามเช้าแลงนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นปลาว่าพี่น้องเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับปลาที่พี่น้องเฮาเฮ็ดเหือไว้พี่น้องเนี่ยนะครับ เฮ็ดเหือ เฮ็ดสังปลาพี่น้องเฮ็ด ที่อยู่ของปลาให้ปลามันมีหม่องอยู่นะพี่น้องเนาะนะครับ นะพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องครับครับ นะครับ นี่คือห้องคือห้วยครับพี่น้อง นะแต่ละธง นะครับ เขาก็สิแบ่งเขตกันพี่น้องนะครับว่า อ่าเขตแดน สิแบ่งกัน ใส่ลอบ นะครับ อยู่หม่องใดได้พี่น้องเด้อแบ่งปันกันพี่น้องนะพี่น้องนะครับ พื้นที่พี่น้องครับ แบ่งปันกันบ่มีทะเลาะกันนะพี่น้องนะครับ แบ่งปันกัน ผู้ใดมีความสามารถ หลายขยันนะพี่น้องเนาะก็จะได้ปลาไปอยู่ไปกินไปขายพี่น้องเฮ็ดปลาแดกปลาร้าพี่น้องนะครับบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยนะครับ คนที่จะมาหว่านแหถ้าเกิดเห็นเพิ่นเฮ็ดเฮอะไว้หรือใส่ ลอบไว้จังซี่เพิ่นก็บ่มาลงของกันพี่น้องมันก็สิลงเฉพาะพื้นที่ที่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ด ลอบไว้เฮ็ดเฮือไว้นะพี่น้องเนาะนะครับ นี่เป็นคือธรรมเนียมปฏิบัติของชาวไร่ชาวนาชาวบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับเนี่ย หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องนะครับ เป็นลอบสำเร็จรูปได้พี่น้องเด้อนะครับเนี่ย นะครับ มายามเช้าเย็นครับพี่น้องนะครับ เป็นกุ้ง เป็นปลาซิว เป็นปลาช่อนนะพี่น้องเข้าไปอยู่ในลอบครับพี่น้องนะพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้องนะครับ น้ำข้างเทิงนะครับ ที่เขื่อนเพิ่นปล่อยมาก็ยังไหลลงห้องอยู่ นะครับ พี่น้องเนี่ยครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาครับพี่น้องบ่อดบ่อยากครับบ้านเฮาปูปลาหน้าน้ำครับคันเฮาขยันนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องครับคันเฮาขยันนะครับ พี่น้อง นี่คือลอบสำเร็จรูปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่ มักหาอยู่หากินนะครับ พี่น้องนะครับ ไปซื้อมา แบบนี้ก็ได้พี่น้องเก็บง่ายสะดวกพี่น้องนะครับราคาราคาบ่แพงพี่น้องราคาหลักร้อยได้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ พี่น้องลองไปหาเบิ่งแต่ละพื้นที่กับราคาบ่ซ้ำกันครับพี่น้องเนี่ยนะครับ อันนี้คือใส่ขวาง ของนะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้น้ำมันลงแล้วพี่น้องนะครับนะครับน้ำน้ำลงแล้ว ตอนนี้ก็รอเกี่ยวข้าวครับพี่น้องนะครับนี่ ได้กุ้งได้ซื้อวิหมกอยู่แล้วพี่น้อง ถ้าเกิดเหลือก็ขายครับพี่น้องเนี่ยครับเนี่ยการหาอยู่หากินบ้านเฮาได้พี่น้องเด้อนะครับ ลอบ สำเร็จรูปครับพี่น้องเนี่ยครับ นะครับ สบายดีสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ กดแชร์จะได้พี่น้องเด้อขอบคุณมากที่กดติดตาม นะครับ มีคลิปอย่างดีๆสิมาท้าให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ